มา เอ่อ สุดท้าย มีใครกวนตีนไหม แน่นอน เจอแต่คนกวนตีนนะครับ หลับ หลับอีกยี่เลย จริงเหรอ เอช เค ดี จอร์ดมันดีด อืม โดนเล่นอีกแล้ว ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่คิดจะสงสารเลยบ้างไง เออ ไอคนเล่นเกมเนี่ย ฮะ ไอเนี่ยไม่เคยจะสงสารเลยบ้างเลยใช่ไหม ฮะ นี่ นี่คือการกระโดดแบบ แบบ slow motion นะ แบบ อือหือ กระโดดทีเดียว อื้อหือ ลูกหลานแม็กเพย์มาเต็ม คุณเพนั่นเองนะครับ คุณเพ แม็กเพ ครับ อยู่ดีก็มานอนยิงเฉย โอ้โห ก็เข้าใจเล่นเนาะ โอ้ขับสู้ทันทีนะครับ
I'm at the edge of this pit.
หลับครับ ผมแม่นครับช่วงนี้ผมแม่นปืน
I can see a way out from here.
แต่ก็ถนัดอยู่ครับ
I'm at the bottom of the pit. I'll find a way up.
ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะมาเล่นแค่ทางนี้ก่อน
Okay. The commandos don't want us to leave.
ใช่ทางนั้นผมไม่ เล่นแล้วขี้เกียจเล่นนะครับ
I'll talk to them.
อยากเล่นต้องรอคลิปหน้า อืม อืม ไม่ ต้องต้อง
Commandos have had it.
เล่น
They're packing their bags.
อืม ไป ขึ้นครับ ขึ้น เอ่อ จะขึ้นดีไหม ไม่มีอะไรป่วน แล้วนะ
Found a lift. I'm on my way up.
ถ้า ป่วนนี่คือซวยเลย
Okay, I see the lift. I'll be there. The cleaners are gone. It's all clear up here.
Firing a gun is a binary choice. You either pull the trigger or you don't. Stop. Stop. Wait.
คราวที่เราเล่นจบถึงนี่นะครับ ไม่ไม่สิ คราวที่เราเล่นถึงนู่น ไปแล้ว ไม่อยากเล่นไม่